เป็นไงอีก
ไม่รับคำร้องกรณีหุ้นไอทีวีของคุณพิธา
มีนี่ ทำไม
ไม่รับคำร้องกรณีหุ้นของคุณพิธา
อ๋อเหรอเอ้าคุณเรืองไกรก็แห้วสิ
อ่าแต่ ไม่ไม่ไม่แต่แต่ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวแต่ค่อยว่า
ฮะ อ่า ครับผมครับ <laughs> ทีนี้ประเด็นที่เราขมวดก็คือเรื่องของว่าอายุส่งเลยเลือกตั้งใหม่เลยไปดีไปเลยดีกว่าไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วมันจะช้าก็ช้ากันไปเลยก็ปล่อยให้ลุงรักษาการไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับพี่ทวีคุณสุปันผมมีคลิปที่เกี่ยวเนื่องกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องของเอ่อน้ำลดตอสวยผุดนะวันนี้มันมีคลิปที่น่าสนใจอยู่คลิปหนึ่งสั้นๆสี่สิบวินาทีคุณสุปันพี่ทวี
ครับ อ่า
มันเป็นรถบรรทุกที่โอ้โหบรรทุกมาเต็มเอียดเลยแล้วหนีด่านชั่งน้ำหนักอ่ะเพราะว่าวันนี้สติกเกอร์มันมันเสื่อมมนต์ขลังแล้วไงคุณจะมีสติกเกอร์ลายไหนเนี่ยมันก็มันก็ไม่สามารถที่จะเป็นเกราะคุ้มครองได้ ก็ก็ต้องหนีด่านไงด่านชั่งน้ำหนักอ่ะแล้วดูดิหนีแล้วไปเกยตื้นอ่ะไปไม่รอดเหตุเกิดที่ปราจีนบุรีลองไปดูภาพสิครับ
เนื่องจากถนนทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับสายบ้านบางเดชะและบ้านอินทนินนะครับทรุดตัวลง รถบรรทุกนะครับก็พยายามจะมาคิดว่าผ่านไหว
ภาพมาหรือยัง
ครับทรุดครับอันนี้หนักแล้วต้องต้องใช้รถรถยกแล้วครับ ครับ แล้วรถกี่ตันไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ท่านนายอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับก็เข้ามาอำนวยการแล้วก็แจ้งผู้รับเหมานะครับ อ๋อ อ๋อ มันข้อมไม่ได้แล้วถนนเงี้ยมันต้องเลี้ยวกลับแล้วไม่ควรฝืน เออ
เนี่ย ดูสิครับมันมันอเนจอนาถ น่าทุเรศขนาดไหนนะครับก็คือยังตะบี้ตะบันที่จะบรรทุกเกินน้ำหนักแล้วก็หนีด่านนะ ตรงนี้เนี่ยในเมื่อในเมื่อยังไงก็ก็ไปไม่รอดแล้วเนี่ยนะผมคิดว่าอย่างนี้พี่ทวีคุณสุปัน
ครับ
ตำรวจน่าจะหวดให้หนักเลยนะใครเป็นเจ้าของรถบรรทุกแต่ว่าอย่าไปหวดโชเฟอร์นะเราเห็นใจโชเฟอร์เพราะว่าโชเฟอร์เนี่ยเขายังไงเขาก็ต้องเหมือนกับปากกัดตีนถีบอ่ะ
อ่า
เท่าแก่บอกให้ไปก็ต้องไปอ่ะเพราะฉะนั้นหวดเท่าแก่หวดคนคนว่าจ้าง
อ่า
ให้บรรทุกหนักขนาดนี้ได้ยังไงนะครับเล่นให้หนักไหนๆก็ไปไม่รอดแล้วเนี่ยคุณคุณมาซิกแซกมาเบี่ยงเบี่ยงเพื่อที่จะ หนีด่านชั่งน้ำหนักมันมันมันทุเรศมากนะอ่าฮะ เออ เอาแล้วทีนี้เข้าเรื่องของเราคุณสุปันจะมีข่าวเด็ดมาเปิดหัวยังไง
ครับ คือประเด็นล่าสุดเนี่ยนะก่อนหน้านี้มันมีการให้สัมภาษณ์ของประธานกกต
เรื่อง
นะครับประธานกกตประธานใหญ่อ่ะบอกว่าเรื่องนี้กกตกำลังตรวจ
ครับ อืมคุณอิทธิพรบุญประคองอือฮึ
บอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่ แล้วก็
ครับ
ว่ามันจะสามารถดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็พูดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ประเด็นหนึ่งที่ผมเอะใจแล้วผมก็ขีดเส้นใต้ไว้คือบอกว่า
อือฮึ
เรื่องนี้โดยหลักการแล้วเนี่ย มันมีปัญหาทางเทคนิค
อืม
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันจะต้องร้องก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเจ็ดวัน
อ๋อครับ
แต่ครั้นี้ไปร้องก่อนเลือกตั้งสองวัน
ครับ อืม
ถ้าเผื่อกกตรับเรื่องกกตก็อาจจะโดนโดนโดนข้อหาได้
อ๋อฮะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกำลังประชุมกันอยู่เพื่อความรอบคอบ
อือฮึ
ผมก็ นึกว่า อ๋อ ถ้าอย่างนี้เนี่ยกกตไม่รับแน่
ครับ
เพราะว่าถ้ารับก็กกตโดนเนี่ยเพราะหลักจากหลักฐานหลักการมันชัดเจนอยู่แล้วว่าด้วยข้อกฎหมายต้องร้องก่อนล่วงหน้าเจ็ดวันแล้วมันไม่ใช่ประเด็นที่มันไม่ใช่ประเด็นที่จะมาอ่าจะบอกว่าเป็นเหตุสุดวิสัยที่มาร้องเพราะมันเพิ่งเกิดไม่ได้เพราะมันเกิดมานานแล้วทำไมคุณไม่ร้อง
อืม ครับอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นแต่มันก็ใช่ที่ว่า
อืม
แล้วมันก็มีคำพูดในคำว่าอาจจะต้องรับรองสสไปก่อน
ครับ
แล้วก็สอยกันทีหลัง
อืม ครับ
ตรงนี้พอวันนี้ชัดเจนแล้วว่าไม่รับคำร้องเนี่ยนะครับไม่รับคำร้อง
อืม อืม
นั่นแสดงว่าผู้ร้องต้องไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเอง
อ๋อครับเออฮะ เออคือก็เท่ากับคำร้องของทุกคนทั้งทั้งคุณเรืองไกรคุณศรีสุวรรณ แล้วก็
อ่า
คุณสนธิยาก็ก็ต้องไปไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเอาเองอ่าฮะ
ครับ ครับ
ครับเออ
ซึ่งมันมันก็มีมันก็มีคำถามเล็กๆ แต่ค่อนข้างดังมากนะว่า แล้วทำไมกกตไม่ไม่ชี้ชัดมาตั้งแต่ตั้งแต่ทีแรกเลย
ครับ เออ
ว่ามายื่นไม่ใช่กรอบเวลาที่กกตจะรับ
ครับ อือฮึ
อ่า
อืม
อันเนี้ยเป็นคำถามทั้งคนที่อยู่วงนอกด้วยแล้วก็อยู่วงในด้วย
ครับเออ
ทำไมคุณคือคือถ้าพูดแบบภาษาคนวงในบอกทำไมคุณปล่อยไฟไหม้บ้านก่อน
เออ
คุณปัจจัยพี่ทวีผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะ
เออ อ่าฮะคือมันก็น่าจะเห็นตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยมันมันเกินเกินเวลาที่กำหนดแล้วเพราะฉะนั้นก็ก็บอกเลยว่าเฮ้ยอันนี้ไม่สามารถจะรับได้
อ่า คือ คือรับเรื่องไว้คือรับเรื่องในเชิงธุรการ
ก็ปัด ครับ
อ่าแต่จริงๆนะถ้าคุณมีกฎระเบียบอยู่แบบนี้คุณไม่ยันไปสิ ว่าเฮ้ยผมรับ
อ่าฮะ
ไม่รับวินิจฉัยนะเพราะว่ารับมาก็ก็วินิจฉัยไม่ได้
ครับ อันนี้น่าจะเข้าเป็นเป็นเป็นประเด็น
คือคือตรงนี้ผมขอขอ
ในเชิงธุรการหรือเปล่าพี่ทวีมีมีประเด็นอะไรฮะในในในกรณีข่าวสดๆจากเอ่อคุณสุปัน
ผมผม
เรื่องกกตปัดตก
ผมเข้าใจว่า กกตคงจะเหมือนศาลทุกศาลใครยื่นอะไรมา
อ่า
นะรับแล้วพิจารณาถึงแม้จะรู้อยู่ว่าเจ็ดวันหรืออะไรต่างเนี่ยรับก่อน
ครับ อืม
นะอย่างน้อยก็คือถ้าไม่รับเนี่ยอาจจะมีข้อหาว่าเอ๊ะทำไมไม่รับนะฮะ
ครับ
คือ
อ่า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 
นี่นี่
ประเด็นมันเคลื่อนไง
เป็นที่ว่า เป็นอยู่ว่าทำไมต้องปล่อยให้เรื่องมันนานนะ
มัน
อืม
คือรับแล้วก็ต้องอธิบายต้องอธิบายสังคมอ่ะซึ่งผมเห็นด้วยนะประเด็นที่
ประเด็นเนี่ยมันเคลื่อน
อืม
คนสงสัยกันว่าเฮ้ยไม่อธิบายสังคมคือรับแต่รับได้แต่ว่าอธิบายว่าเฮ้ยที่รับมาคือ
อืม ครับ
ในเรื่องของกระบวนการ
อืม
แต่รับเสร็จก็อธิบายผมว่าเออมันอาจจะ
ครับ
อ่าเพราะเรื่องนี้ผิด
อ่า
เจ็ดวันซึ่งอันนี้เห็นด้วยเพราะว่าสองวันก่อนเลือกตั้งถ้าเกิดเรื่องไม่จริงนี่เขาเสียหายมากนะผู้ถูกร้องอ่ะ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะครับ
ใช่ไหม สองวันนี้แก้ไม่ทันไม่ทันนะ ถ้าเจ็ดวันยังมีลักษณะที่ผม
อืม
ระเบียบออกมาแต่ผมประเมินแล้วเจ็ดวันเนี่ย ผู้ถูกกล่าวหาอาจจะมีการชี้แจงกับพับลิกได้ต่อสังคมได้ได้
อืม ครับ
แต่สองวันบางทีเตรียมไม่ทันแต่ประเด็นสงสัยว่าทำไมช้า
อ่าฮะ
ซึ่งไอ้การช้าของกกตเนี่ยนะช้าหลายๆช้าทุกเรื่อง
ครับ เออ
นะซึ่ง
เออฮะ
จะมีคำถามตลอดเลยว่าเอ๊ะณวันนี้เนี่ย นี่มันสามสิบวันแล้วนะ
ครับ
สสยังไม่มีอะไรสักคนในกฎหมายบอกว่าหกสิบวันนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าหกสิบวันไม่ถ้าหกสิบวันเนี่ย อ่าคุณจะมันต้องขึ้นศาลถ้าคุณไปไปคุณต้องให้ศาลพิพากษาตัดสินนะว่าคนนี้ พ้นสสหรือไม่พ้นสส
ครับอืม
กระบวนการก็จะยุ่งเหยิงหมดแต่เขาก็ให้เวลาแค่หกสิบวัน
อืม ครับ
ถ้าถามว่า อ่าเหลืออีกสามสิบวันนี้ทันไหมเพราะว่าอีกสามสิบวันนี้สักคนไม่ได้ออกเลย
ครับ
นะแล้วไอ้ที่เหลือจะออกมาเป็นพวงกันเยอะๆเป็นสิบเป็นร้อยเนี่ยมั่นใจได้ยังไงในแง่ในแง่ของความละเอียดรอบคอบ
อืม อืม ครับอ่าฮะ
ซึ่งมันก็โยงเนี่ยผมว่าโยงกับกระบวนการทำงานเนี่ยนะผมว่ามันช้ามากนะ
อืม อืมอืม
ช้าช้ามากอธิบายสังคม
ใช่ผมว่ากระบวนการในการในการเอ่อส่งเรื่องเนี่ยมันช้ามันไม่รู้ไปติดคอขวดตรงไหนไงนะไอการที่กกตอย่างที่คุณสุปันบอกว่าเพิ่งเพิ่งจะมีเอ่อคำเอ่อคำตอบออกมาล่าสุดสดๆร้อนๆเรื่องของการปฏิเสธเอ่อคำร้องที่ที่ให้ให้ให้ตรวจสอบกรณีคุณพิธาเนี่ยมันเขาก็ร้องกันมานานพอสมควรเพราะฉะนั้นขั้นตอนกระบวนการทางธุรการเนี่ยกว่ากว่าคณะกรรมการกกตเนี่ยจะได้รับการเสนอเรื่องบรรจุเข้าวาระเนี่ยโอ้ยทำไมมันใช้เวลานานขนาดนั้นนะฮะอันนี้ผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นขั้นตอนทางธุรการที่ที่บางครั้งเนี่ยเราก็บอกเฮ้ยกกตก็โดนด่าฟรีสิไอ้ขั้นตอนธุรการสำนักเลขาทำอะไรอยู่อ่ะ
อืม อืม อ่า คือมัน
เออทำไมไม่ไม่รีบสรุปแล้วก็จัดลำดับว่าอันนี้เป็นวาระเร่งด่วนที่ รีบชงให้กกตได้พิจารณาเพื่อที่จะคลายความสงสัยชาวบ้านหรือเปล่าเออ
ผมผมเจอปมแล้ว
อ่าฮะ
เขาบอกว่า เพิ่งมีการประชุมคณะกกตคณะกรรมการกกตเมื่อวานนี้
นั่น นั่นไง <laughs> ว่าแล้ว
เพิ่งมีการประชุมคณะกกตที่ใหญ่นะวินิจฉัยกันเรื่องนี้
ผม ครับ
นะครับ
เออ
วิเรื่องนี้แต่ประเด็นที่มันคืบไปเนี่ยก็คือคุณรับในเชิงธุรการและรับเรื่องไว้พิจารณาอันนี้ต้องต้องใช้คำพูดแบบนี้ไม่สับสน
ครับ อืม
รับเรื่องไว้พิจารณา นะครับในการที่จะรับคำร้องหรือไม่รับคำร้องแต่คุณศักดิ์ชัยพิจารณาท่านผู้ชมกระบวนการมันเคลื่อนไง
ครับ อืม
ที่มันเคลื่อนคือผมฟังแล้วผมก็นะไปเชิญคุณเรืองไกรมาให้ข้อมูลเพิ่มอีกอะไรข้อมูลเพิ่มอีก
อ่าฮะ
เพื่อที่จะ
อ่า
มองในมองในแง่ดีเพื่อที่จะใช้ประกอบในการพิจารณา แต่คุณลืมไปแล้วหรอว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเรื่องเขาตั้งแต่แรกอ่ะ
ครับ เออใช่
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
คุณจะเลือกข้อมูลมาแบบไหนมันก็ใช้ไม่ได้
แล้วก็ไป อ๋อ
เหมือนกับคดีอาญาที่ได้หลักฐานมาโดยมิชอบอ่ะ
เออ เออเออเออตรงนี้เป็นเป็นบาดแผลที่คุณจะต้องตอบเหมือนกันนะกกต
คือ
แล้วที่สำคัญคือว่าก็มีการไปไปขอข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณคุณพิธาด้วยและในรายละเอียดข้อความในในเอกสารที่ส่งไปให้คุณพิธาเนี่ยได้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมมาเนี่ยก็ไปเขียนแบบผิดฝาผิดตัวแบบโอ้โหผมไม่รู้ว่างานธุรการงานเรื่องของสารบัญที่กกตวันนี้มันเป็นอะไร
ฮะ นี่นะ
คือเขียนเขียนว่าเป็นพรรคก้าวไกลใช่ไหมแต่ว่ารายละเอียดบอกว่าคุณปิยบุตรคุณธนาธร
ฮะ
ครอบงำพรรคเพื่อไทยเฮ้ยเพื่อไทยโผล่มาในเอกสารที่ส่งไปให้คุณพิธาได้ไงคุณธนาธรปิยบุตรครอบงำเพื่อไทย
นี่นะ คุณศักดิ์ชัยที่คุณและท่านผู้ชมนะ ถ้าเผื่อเพื่อนร่วมวิชาชีพเราเนี่ยนะไม่ไม่ไม่แกะประเด็นคำพูดผิดนะ
ครับ
มา มัดตัวกกตเลยนะ
นะฮะ
ผมนี่ผมเอามาจากไทย พี บี เอส นะซึ่งถือว่าเป็นสำนักข่าวที่มีจริยธรรม
ครับ อืม
จริยธรรมจรรยาบรรณสูงส่งเลยนะ
อ่าอ่า
คุณอิทธิพรยืนยันว่า คุณอิทธิพรยืนยันว่า ขณะนี้เรื่องดังกล่าวยังอยู่ระหว่างการพิจารณารับคำร้องไว้ดำเนินการตามระเบียบหรือไม่เท่านั้น
ครับอ่า
กกตยังไม่ได้พิจารณาว่ากรณีนี้มีมูลต้องตั้งคณะกรรมการไต่สวนหรือไม่แต่อย่างใด
ครับ
นี่ข่าวเมื่อสองวันที่แล้วนะ
ครับ
แต่อย่างที่ผมบอกไงกระบวนมันนู่นก็นี่มาสอบ
เออ
ให้ข้อมูลเพิ่ม
เออเออ ใช่
คือ